สวัสดีครับ
ผมชื่อเด็กชายธนทัศน์ศรีพรหมครับ
ผมชื่อเด็กชายธนพลมหาวันครับ
ผมชื่อเด็กชายพิษณุพงษ์ยาชัยครับ
พวกเรามาจากโรงเรียนวัดป่าแดง สำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสาม พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า ศูนย์รวมข้อมูลโรงเรียนวัดป่าแดง CenterPoint Data Wadpadang School คู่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  พวกเรากลุ่มสภานักเรียนโรงเรียนวัดป่าแดง ได้เล็งเห็นปัญหาในเรื่องของความคลาดเคลื่อนของข้อมูล ในการติดต่อสื่อสารระหว่างโรงเรียนกับนักเรียนและผู้ปกครอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นักเรียนส่วนมากมาโรงเรียนสายเกินเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นักเรียนบางส่วนปีนรั้วด้านข้างโรงเรียน ไม่เข้าด้านหน้าโรงเรียน หลบหนีการเข้าแถวในการทำเขตสี
จากปัญหาที่เกิดขึ้นข้างต้นทำให้เกิดความคิดในการรวบรวมข้อมูลของโรงเรียนไว้บนคลาวด์เพื่อสะดวกในการเรียกใช้งาน และสร้างแพลตฟอร์มที่ตอบโจทย์ทุกอย่าง ให้กับโรงเรียน คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และผู้ที่สนใจ มานำเสนอให้ตรงกับความต้องการของผู้ใช้งาน
โดยใช้องค์ความรู้ทางด้าน coding และประยุกต์หลาย ๆ แอปพลิเคชันมารวมกัน วิธีการใช้งานแพลตฟอร์ม CenterPoint Data Wadpadang School มี สอง ขั้นตอนง่าย ๆ ดังนี้ครับ หนึ่ง. หยิบโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตขึ้นมา สอง. สแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนผ่านไลน์เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถเข้าถึงศูนย์รวมข้อมูล โรงเรียนวัดป่าแดงของเรา ได้อย่างง่าย ๆ สบาย ๆ ครับผม
ซึ่งแพลตฟอร์ม CenterPoint Data Wadpadang School ของพวกเรา ประกอบด้วย หนึ่ง. ระบบเช็คชื่อนักเรียนด้วย คิว อาร์ Code สอง. ระบบตรวจสอบเวลามาเรียน สาม. ระบบตรวจสอบผลการเรียน สี่. ช่องทางการติดต่อโรงเรียน ห้า. ข้อมูลโรงเรียน หก. ติดต่อครูผู้สอน
สำหรับระบบเช็คชื่อนักเรียนด้วย คิว อาร์ Code เราใช้ซอฟต์แวร์จาก Google Drive
หนึ่ง. Google Drive เอาไว้เก็บข้อมูล สอง. Google Sheet เอาไว้สร้าง คิว อาร์ Code สาม. Google Form ใช้สำหรับรับข้อมูลของนักเรียนแต่ละคน สี่. Google Sites ใช้สำหรับนำเสนอข้อมูล และ ห้า. ไลน์ Chatbot ใช้ในการค้นหาข้อมูลแบบออนไลน์ครับ
ระบบของเราสามารถใช้งานได้ง่ายๆ โดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง โหลดแอปสแกน คิว อาร์ Code ขึ้นมาบนมือถือหรือแท็บเล็ต สอง เปิดแอปสแกน คิว อาร์ Code ขึ้นมา แล้วสแกน คิว อาร์ Code บนบัตรนักเรียน สาม ระบบจะทำการบันทึกและเรียงข้อมูล นำเสนอในรูปแบบสรุป Google Sites สี่ ดึงข้อมูลจาก Google Sites ไปยัง ไลน์ Chatbot ของโรงเรียน เพื่อเช็คข้อมูลการมาเรียนของนักเรียนแต่ละคนได้
สามารถกดเข้าไปดูข้อมูลได้หลายแบบดังนี้ หนึ่ง แบบเลือกชั้นเรียน ระบบจะแสดงชื่อและเวลาที่มาสแกนบัตรเป็นห้องเรียน ส่วนนักเรียนที่ไม่ได้มาสแกนบัตร รายชื่อที่ขึ้นแสดงผลก็จะเป็นแถบสีแดงครับ
สอง พิมพ์สถิติการมาเรียนของโรงเรียนได้ โดยเราสามารถพิมพ์สถิติในการมาเรียนประจำวันได้ สาม เราสามารถดูข้อมูลย้อนหลังในแต่ละเดือนได้ ด้วยการระบุวันที่และเดือนที่เราต้องการตรวจสอบอย่างง่ายครับ ระบบตรวจสอบเวลามาเรียน และระบบตรวจสอบผลการเรียน เราใช้ Data Studio ดึงฐานข้อมูลจาก Google Sheet เพื่อให้ผู้ใช้กรอกเลขรหัสนักเรียน สี่ หลักในการค้นหาข้อมูล ข้อมูลโรงเรียน ช่องทางการติดต่อโรงเรียน และครูผู้สอน เราใช้ Google Sites ในการจัดทำข้อมูลครับ
พวกเราหวังว่าโปรแกรมของเราจะมีประโยชน์ต่อผู้ใช้ไม่มากก็น้อยครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ